อ่าก็สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราจะไปตีแพ็กกันต่อนะครับแพ็คล่าเจ้า MOSTODON นะครับเจ้าช้างแมมมอส นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันดับเราดีกว่า อันดับตอนนี้เลื่อนมาตกมาที่โล่ทองแล้วนะช่วงปีใหม่ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่นะแต่ก็ เล่นไม่ค่อยบ่อยอะนะครับโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปต่อกันเลยเอาให้มาอยู่ในระดับโล่เพชรเหมือนเดิมเนาะ โอเคนี่ อินโดมินัสเล็ก ร่างสองนะครับมีสามตัวแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจัดไว้ตัวสุดท้ายเลยดีกว่า โอเครอบแรกนะครับ ไป น่าจะโอเคอยู่นะ ไป อ่าจะเจอใครบางที ก็เจอคู่ต่อสู้ที่เก่งมากเลยนะครับคนที่มาล่าเจ้าแพ็คเนี้ยเนาะ แต่บางทีก็ เฉยๆนะครับก็แล้วแต่จังหวะนะครับโอเคเราก็ชาร์จก่อนด้วยการชนะทาง ของเขามีสอง มีสองแล้วก็เปลี่ยนตัวนะครับเอากินพืชลงมา แล้วเขาก็โจมตีเลยโอเคนะครับ เราตอนนี้มีสามเขาไม่มีแต้มเนาะ เดี๋ยวเราเอาตัวเนี้ยชาร์จไปเลยดีกว่า น่าจะต้องสละชีพนะครับ เพื่อแต้มชาร์จ ตอนนี้เขามีสอง โจมตีอีกไหม จะโจมตีอีกไหม เขาเก็บแล้วนะทีนี้นะ เราก็ อืมชาร์จเลยดีกว่า แล้วก็ไปที่เหลือไปโจมตี โอ้ไม่เข้านะครับป้องกันสองนะครับโอเค ตอนนี้เขามีสามแต้ม สามแต้มแล้วเก็บนะครับ โอเคแล้วก็ชาร์จสี่โจมตีสี่ไปเข้าสองแต้ม ปังโอเคก็ยังดีได้ตอนหน่อยนะครับ เขาชาร์จมาเป็นห้าแต้มแล้ว แล้วก็ยังไง จัดไหม เขาเก็บไปอีกแล้ว เก็บอย่างนี้แล้วก็ชาร์จสี่โจมตีสี่อีกครั้งหนึ่งเข้าอีกสองแต้มโอเคปังค่อยๆตอดไปเรื่อยๆแต้มชาร์จก็เราก็ยังเต็มอยู่นะตอนนี้เขาสะสมมาถึงเจ็ดแต้มแล้วนะครับ เจ็ดแต้มแล้วเขาค่อยๆสะสมแต้มชาร์จเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเขาก็โจมตีเจ็ดเลยนะครับ อ่าปัง เรานอนเลยนะครับ โอเคตัวที่สองนกเราลงสนามเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตัวเจ้าอินโดมินัสเล็กลงนะมาเก็บตัวกินพืชของเขาก่อน เปลี่ยนตัว เขาแต้มหมดใช่ไหม แต้มหมดอย่างนี้เราก็จัดให้พอดีเลยนะสองแต้ม แล้วก็ต้องป้องกันไว้กลัวเขาตีเราตายเนาะ แล้วที่เหลือก็ไป ชาร์จโอเคสองแต้มไปนอนปังเรียบร้อยตัวแรกเขาไปนอนนะครับ ตัวที่สอง นกเขาลงสนาม เขามีสี่แต้ม โจมตีมาหมดเรายังไม่ตายนะ อ่ะ โจมตีไหม เก็บไปหมดเลยสี่แต้ม อย่างนี้ เราต้องเปลี่ยนตัวนกมานะครับมาเพื่อสะสมแต้มชาร์จ เราก็ชาร์จสี่ที่เหลือไปโจมตี ไม่เข้านะเขาป้องกันสองนะ ปังติดบล็อก โอเค เขาสะสมมาเป็นหกแต้ม โจมตีเลยไหมอะ โจมตีหกเลยเออเขาโจมตีหกเลยนะครับป๊าบปังเขาแต้มหมด แต้มหมดอย่างนี้โอเคอินโดมิลัสเล็กร่างสองเราลงสนามรอบที่สองนะ เราก็จัดให้แต้มพอดีแล้วก็ต้อง ป้องกันไว้แล้วที่เหลือก็ชาร์จไป สามแต้มไร้การป้องกันนะโอเคไปนอน ตัวสุดท้ายกินพืชเขาลงสนามให้โอกาสแล้วครับสี่แต้ม จะทำอะไรทำอ่ะ เก็บหมดอย่างนี้เจอท่าไม้ตายเจ็ดแต้ม ไปใส่หมดเลยเจ็ดแต้ม ปั๊บเข้าสี่แต้ม ตบ ตบหนึ่งตบหนึ่งตบสองแล้วก็งำหัวเรียบร้อยโอเคชนะไปนะครับรอบแรกของคลิปนี้เนาะ โอเค ได้สะสมแต้มเพิ่ม เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับอันดับเลื่อนมาเป็นอันดับที่หกของโล่ทองนะ น่าจะต้องสู้อีกสองครั้งต้องชนะสองครั้งนะถึงจะอันดับขึ้นโล่เพชร นะครับ ได้ อาหารนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันรอบสองเลยดีกว่า รอบสองก็จะใช้เจ้าอินโดมินัสเล็กนี่แหละอีกตัวหนึ่งลงไป นะครับแล้วก็ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ตบท้ายด้วยอินโดมินัสเล็กร่างสอง ไปตอนนี้มีอินโดมินัสเล็กร่างสอง สามตัวแล้วนะกำลังปั้นอีกตัวหนึ่งให้เป็นสี่ตัวนะ แล้วก็จะได้อัพขึ้นร่างสามนะครับ โอเคเขากินเนื้อสามตัวเลยนะ เออเขาก็จัด เออก็ไม่เคยพี่ก็ไม่เคยจัดอย่างนี้เหมือนกันเนาะโอเคของเขามีสอง มีสองแล้ว ยังไง เขาตอดมาหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งแต้มไม่รู้ไปทำอะไร เราก็ อ่าชาร์จ เอ้ย ป้องกันแล้วก็ชาร์จไปด้วยนะครับ เมื่อกี้เขาเอามาป้องกันหนึ่ง ตอนนี้เขายังคงมีสองแต้มเหมือนเดิม แล้ว แล้วเขาก็โจมตีมาอีกหนึ่ง แต่ติดบล็อกเรานะนะ โอเค เขาเหลือหนึ่งแต้ม เหลือหนึ่งแต้มอย่างนี้ เราเปลี่ยนตัวกินพืชลงมาเลยดีกว่า มาเพื่อสะสมแต้มชาร์จ ยอมตายเพื่อส่วนรวมนะ โอเค ตอนนี้เขายังคงมีสามแต้มอยู่นะครับ เมื่อกี้เขาไปป้องกัน มา ลงมาล่อให้ตีละ ตีเลยนะ เขาโจมตีแค่หนึ่ง อ้าว อย่างนี้ก็เยี่ยมมาดิ เดี๋ยวเจอเราตอดนะ เดี๋ยวเจอเราตอด ตอนนี้เรามีแปดแต้มแล้ว เราก็ชาร์จสี่ โจมตีสี่ไป เข้าสามแต้ม ไป เต็มเต็มไหม เต็มเต็มไหม อื้อหือ ตอนนี้เขามีห้า มีห้าแล้ว โจมตีมาห้าเลยมา โจมตีมาห้าเลยมา เออ เขาโจมตีห้าเลยนะครับ แต้มเขาหมด โอเค เขาไปล่อได้ผล เขาแต้มหมดอย่างนี้ เราก็โจมตีแค่หนึ่งพอ และที่เหลือก็ต้องชาร์จสี่ ป้องกันสามไป ไปนอนนะตัวแรก เยี่ยมมาก โอเค ตัวที่สองเขาลงสนามนะครับ มาด้วยแต้มสี่แต้ม ทำยังไง ทำยังไง อ่ะ เขาเก็บหมดเลยนะ สี่แต้มไม่รู้ไปทำอะไร อย่างนี้เราก็ตอดสิครับ ชาร์จสี่ โจมตีสี่ไปเข้าหนึ่งแต้มก็โอเค เกินครึ่งหลอดนะ ขนาดเข้าหนึ่งแต้ม ตอนนี้เขามีห้าแต้มแล้วนะครับ มีห้าแต้มแล้ว โจมตีห้ามาเลยมา เขาโจมตีสี่เองนะ กักไว้ทำไมแต้มหนึ่งก็ไม่รู้ โอเค อินโดมินัสเล็กร่างสองเราลงสนาม เดี๋ยวต้องจัดตีเผื่อไปหน่อยนะ โอเค แล้วที่เหลือก็ต้องป้องกัน แล้วก็ชาร์จไป โอเค เข้าหนึ่งแต้มก็เหลือไหมล่ะ เหลือไหมล่ะ อ่า ตัวสุดท้ายเขาลงสนาม ให้โอกาสตีให้มาให้หมดนะครับ อ่าไม่ทำอะไรใช่ไหม เจ็ดลบสี่เหลือสามผลต่างเพียงพอไปเลยไป โอ้ป้องกันแค่สองนึงไม่เหลือนะครับ ไป นอน นอน นอนได้แล้วโอเค ชนะไปนะครับรอบสองของคลิปนี้ปึ๊บ ไต่ระดับขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ยังไม่ขึ้นโล่เพชรเนาะ ปึ๊บ หนึ่งพันสองร้อยหก คะแนนนะครับ ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบ คะแนนยังไม่ขึ้นนะครับต้องชนะอีกทีหนึ่งรับของรางวัลก่อน ได้ ได้ซองธรรมดานะครับเยี่ยมโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าแล้วก็ได้แต้ม เจ ดับเบิลยู ด้วยอีกสิบห้านะครับ มา อีกรอบหนึ่งเอาให้ขึ้นโล่เพชรให้ได้ อืมก็เหลือตัวประมาณนี้ จัดก่อนเลยปึ๊บ แล้วก็ต้องกินพืช แล้วก็ตบท้ายด้วยอินโดตัวที่สามลงไป อ่า จะเจอยังไง เฮ้ยเขาจัดกินพืชลงสามตัวเลยเหรอ เออเข้าท่า เราก็ต้องป้องกันก่อนนะครับเพราะว่าพลังโจมตีเขาค่อนข้างสูงนะโจมตีมาผลต่างสองแต้มเราตาย ตอนนี้ เขามีสองแล้ว โจมตีมาสองเลย โจมตีมาแค่หนึ่งนะครับเหลืออีกหนึ่งแต้มเดี๋ยวรอบต่อไปเราต้องชะเอ่อป้องกันให้หมด เพื่อยังคงผลต่างหนึ่งแต้มอยู่ มาตีมาให้หมดสามแต้มมาตีมามา ตีมานะครับ เขาโจมตีสามจริงๆด้วยนะครับผลต่างหนึ่งแต้มเรายังยืนไหวอยู่ โอเครอบต่อไปเขาจะมีสามแต้มเราก็ป้องกันสาม ตีมาหมด ตีมาหมดอย่าเก็บไปป้องกันหรือชาร์จตีมาให้หมด ตีมาตีมาตีมา โอ้โหเขาเก็บไปสามแต้มเลย ได้เวลาสละชีพชาร์จสี่แต้มเลยนะครับเรา โอเคเขาป้องกันสองเอาไปชาร์จหนึ่งเป็นห้าแต้ม โจมตีมาห้าเลยมา โจมตีมาห้าโอเคเขาโจมตีห้านะครับปังเรียบร้อยเราไปนอนนะตัวแรกยอมสละชีพ แต้มหมดแล้วแต่เรามีแปดแต้มจัดเลยปึ๊บปึ๊บ ต้องตีถึงห้าแต้มนะแล้วที่เหลือก็ชาร์จส่งต่อไปห้าแต้ม ไป เจอควิดหน่อยโอเค ตัวแรกเขาไปนอนตัวที่สองนะครับลงสนามเลือดค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ มีสี่ มีสี่แล้วยังไง โจมตีมาสี่เลยนะครับ ปั๊บปั๊บ เรียบร้อยสิเรา แต้มเขาหมด ตัวสุดท้ายอินโดมินัสเล็กล่างสอง เราลงมาสนามมาด้วยแต้มเจ็ดแต้ม ก็ต้องจัดการ สามแต้มพออยู่ แล้วก็ต้องป้องกันไว้ ปึ๊บ ป้องกันไปสามเลยแล้วกัน ไป นอนนะ ปังเรียบร้อย ตัวสุดท้ายเขาลงสนามนะครับ มีสี่แต้ม แล้ว ไม่ทำอะไรผมตีแล้วนะรอบหน้า ยังไง เขาโจมตีสองแต้ม เขาเหลือ สองแต้มใช่ไหม จัดเลยไป ห้าแต้ม ป้องกันแค่หนึ่งอย่างนี้ก็ไม่เหลือสิ ครับ โอเค ชนะไปอีกหนึ่งรอบนะ น่าจะได้เลื่อนไปโล่เพชรแล้วนะครับ อ่า ไป รับแต้มเพิ่ม เป็น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด คะแนนนะครับ ปึ๊บ เลื่อนมาโล่เพชรอันดับ เก้าสิบเก้า แล้ว โอเค เยี่ยมนะครับ แน่ ไปรับของรางวัลที่ดีขึ้นหน่อย ปึ๊บ ได้ ได้ซองธรรมดานะครับ โอเค เยี่ยม ดี เอ็น เอ ม่วงเพียบๆเลย โอเคครับ ได้แต้ม เจ ดับเบิลยู ด้วย โอเค ตอนนี้พี่ อ้าว เมื่อกี้อันดับ เก้าสิบเก้า ตอนนี้ล่วงมาร้อยหนึ่งแล้ว แป๊บเดียวเองแค่ไปรับของรางวัล โอเค ตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับ หนึ่งร้อย นะครับ ด้วยคะแนน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด คะแนนนะครับ ลีกก็จบในวันวันพรุ่งนี้นะ ตอนนี้ก็เหลือเวลา หนึ่ง วันเต็มๆนะครับ ถ้าใครอยากจะได้เจ้าแมมมอส เจ้าช้างมอสโทดอนตัวนี้ก็เข้ามาตีได้เลยนะครับ เพราะพยายามไต่อันดับกันนิดนึงนะครับ ชนะแต่ละทีนี่พี่ว่าค่อนข้างจะขึ้นเร็วนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ